คุณสันทนะครับนี่ไปเฝ้าโรงแรมคุณชูวิทย์ตั้งแต่กี่โมงนะฮะ
ตั้งแต่ตีหนึ่งเที่ยงคืนกว่าจนตีสี่
อุ้ยคุณชูวิทย์ว่าไงนะครับ
ขอโทษนะ มีใครสั่งพี่มาทำเปล่ามีใครสั่งพี่มาทำเปล่า
เออนั่นดิพี่ใครจ้างมาเปล่า
โอ้โห ช่วยสันทนะอยากให้มีคนมาสั่งหรือบอกว่าช่วยจ้างสันทนะหน่อย
คนอย่างสันทนะนี่เป็นไง
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
คนอย่างผมอ่ะ จ้างผมแล้วแม่งจะคุมผมอยู่ไหมโธ่
ไม่มีหรอก ใช่
คุณชูวิทย์เบรกแกหน่อยฮะ
พี่เพิ่งของขึ้นพี่ใจเย็น
เอางี้คือพี่ทำเนี่ยไม่ได้มีการจัดฉากไม่ได้มีการจ้างใช่ไหมฮะ
เรื่องนี้นะออร์แกนิกเลยธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติล้วนๆ
อ่ะโอเคแล้วในคลิปที่พี่ถ่ายเนี่ยติดหน้าใครนะฮะ
ลูกท่านหลานเธอทั้งนั้นลูกท่านหลานเธอทั้งนั้น
อุ้ยนี่พี่รู้ได้ไงอะ
แต่ละท่านมาทีหนึ่งก็ต้องมีการติดตาม8 คน 10 คน
แต่พอตำรวจเขาไปตรวจแล้วก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายนะ
ก็นั่นก็ไปตรวจตรงไหนล่ะก็ผมถึงถามไงพิสูจน์หลักฐานหนีไปเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นคืออยากให้คุณชูวิทย์เขายังไงฮะ
รู้จัก
ไม่ใช่เดวิดมีอะไรก็ยกหูถามผมได้เราก็ใครคนอื่นคนไกล
นะ คือ ได้
คุณชูวิทย์อยากพูดอะไรหน่อยไหมฮะ
พี่ต้องยืนอยู่ฝั่งที่ถูกต้อง
ก็ไม่ถูกต้องเลยทุกวันนี้นี่ถ้าไม่ถูกต้องนะเขายำเราเละแล้ว
พี่ไปยืน
แต่อันนี้มันกลุ่มทุนจีนสีเทานะครับ
ไปเจอเงินนะ
ไอ้สีเทานี่ไอ้สีเทาล่อไปเลย
ก็คือจัดการได้เลย
ก็จัดการไปสิผมไม่ได้ว่าอะไรแต่คนไม่ได้เกี่ยวข้อง
อะไรเงินเยอะแยะ แล้ว ใครที่ไม่เกี่ยวข้องท่านพี่ออกชื่อมาเลย
นั่นสิพี่บอกชื่อมาได้เลย
ผมเจอแล้วรู้จักทุกคนผมถึงบอกว่าไอ้ตัวไหนใช่ก็จัดการไปสิแต่ถ้าไม่ใช่ไปพาดพิงเขาไปพูดถึงเขาแล้วเขาเดือดร้อนเขามีธุรกิจเหมือนคุณมี
พี่ก็
คุณชูวิทย์ว่าไงครับ
ผมไม่กลัวพี่ผมถูกต้องผมไม่กลัว
ผมต้องถูกต้อง
เอาจริงๆนะพี่คือที่ทำเนี่ยเพราะคุณชูวิทย์เขาออกมาแฉกลุ่มทุนจีนสีเทาหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวมันอย่าพวกมันคนละประเด็นคนละเรื่องเข้าใจไหม
คือถ้า
เอ๊ะคุณชูวิทย์ว่าไงนะครับ
แต่ว่าห่างกันไม่กี่วันเองนะพี่ห่างกันไม่กี่วันเองนะพี่
มัน
เออนั่นสิฮะคุณสันทนะ
ก็เอาแหม ก็รู้สไตล์มวยแบบผมน่ะ
ถูกมาละ
แบบไหนพี่
มวยแบบผมมันก็เปิดหน้าชกอยู่แล้ว
ผมเป็นน่ะก็น่าจะชกมานานแล้ว
อ้าวแหมโข
มันจะชกเอาแค่
นี่
2-3 วัน
ไม่
แล้วทำไมไม่ทำตั้งนานแล้วอ่ะ
ใช่สิมวยเราก็ต้องมันต้องให้ครบยกก่อนถูกไหม
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไร
เอางี้คือคลิปที่เอามาเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะคุณชูวิทย์
ทุกผับก็มีทุกผับก็มีทุกผับก็มี
มีไหมพี่
ไม่มีถ้า
มีพี่ไปทำที่
มีต้องโดนจับ
ทำไมพี่ไม่ไปที่อื่นบ้างล่ะ
นี่ อะไร
ทำไมพี่ต้องมาที่ผมล่ะ
อ้าวจะไปที่อื่นไหมพี่
เดี๋ยวไปสิเดี๋ยวค่อยไป
เอาไปสิไปสิไปสิ
มันเดี๋ยวค่อยไป
อ่ะเอางี้ก่อนที่โรงแรมของคุณชูวิทย์เนี่ยคุณสันทนะเขาไปได้สุดเลยไหม
ไม่ล่ะ
ไปสิครับ
ถ้าไปเนี่ยมันนี่เดวิด
ไปต้องไปให้สุดที่คนอย่างสันทนะประยุรัตน์ต้องให้สุดสิครับ
ไม่ใช่ ไม่เดวิดรู้นิสัยผมใช่ไหมผมให้โอกาสแล้วนะ
ครับ โอกาสอะไรครับพี่
มันเป็นตลกได้นะแต่ถ้าเดวิดจะเอาจริง
ไอ้ผม
ผมของจริงนะเอาก็ไง
มาตลกอยู่แล้ว
ตลกเรื่องอะไรฮะ
ไม่ใช่
ตลกในสิ่งที่พี่ทำอยู่ตลกในสิ่งที่พี่ทำอยู่เนี่ยผมตลกอยู่แล้ว
ไม่ใช่
อุ้ยคุณสันทนะผมถามจริงไม่พอใจอะไรคุณชูวิทย์หรือเปล่า
พูดต่อหน้าเดวิดนะผมไม่พอใจมาก
ครับครับ ครับ
อ่ะผมพูดคำนี้แล้วกัน
ก็ดีนะ
เรื่องอะไรครับ
แล้วเป็นเรื่องที่ นะ
คือไม่พอใจและโกรธไหม
โอ้วันนี้กอดยังได้เลยไม่ต้องโกรธโอ้วันนี้กอดยังได้เลยไม่ต้องโกรธนะน้องเดวิดเข้าใจไหมนะ
เอาสุดท้ายคุณชูวิทย์มีอะไรจะถามพี่สันเขาหน่อยไหมฮะ
พี่จะเอากาแฟเย็นหรือกาแฟร้อนพี่จะเอากาแฟเย็นหรือกาแฟร้อน ไม่พี่เลยใจเย็นผมจะเอากาแฟเย็นหรือกาแฟร้อนผมจะได้ไปสั่งให้
เหรอ เอาแบบเราดีกว่าโอโยดีกว่าโอโยดีกว่า
โอเค
อัวกำลังยั่วเข้าใจป่ะ
จะยั่วทำไม
ไม่